ยินดีต้อนรับสู่บ้าน wanwan ตามต่อครับ EP 2 พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนะครับกำลังเดินทางนะครับ ขึ้นบนภูเขานะครับเพื่อนๆ ดูบรรยากาศดูมองดูภูเขาสวยๆวิวงามๆตามกันต่อครับเพื่อนๆเที่ยวญี่ปุ่น EP 2 วันนี้พาไปไหว้พระนะครับ พานั่งรถลงเขาชมหิมะ ขาวโพลนทั้งเมืองเลยนะครับเพื่อนๆ ไปเลยครับตามกันต่อ บรรยากาศดีๆก็เหมือนบ้านเราครับเพื่อนๆเส้นทาง ที่แรงที่แห้งหญ้าแห้งก็มีนะครับ เหมือนทางบ้านเราเลย รอบๆข้างทาง EP นี้เป็น EP ที่2นะครับเป็น EP สุดท้าย เรายังนั่งรถไฟความเร็วสูงนะครับเพื่อนๆยังไปกันต่อนะครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชม กับบรรยากาศ ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมืองที่เขาว่าสวยงาม มองดูภูเขาแล้วก็สวยครับเพื่อนๆภูเขาอยู่สูงสูง ดูบ้านเรือนครับเพื่อนๆต้นไม้กิ่งไม้แห้งเหมือนต้นไม้ไม่มีใบเลย ก็น่าแปลกนะครับ ปกติบ้านเราเนี่ยถ้ากิ่งไม้แห้งขนาดนี้เอาไปก่อกองไฟแล้ว พามาชมวัดบนภูเขานะครับเพื่อนๆถึงแล้วจุดแรก ไปชมวัดนะครับเพื่อนๆ บนภูเขาที่สวยงาม กับบรรยากาศครับ บันไดครับเพื่อนๆเป็นหินนะครับ เป็นขั้นๆ กับบรรยากาศหลังคาวัด พาเข้ามาชมบรรยากาศภายในแล้วนะครับ ต้นไม้ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับแผนที่ เราจะไปจุดไหน วัดสวยๆครับวัดโตเกียว กับบรรยากาศนะครับ คนไม่พลุนพล่านคนน้อยครับเพื่อนๆ หิมะก็ยังลงนะครับเมืองซาโซะ ไปต่อครับเพื่อนๆ ยังตามกันต่อดูครับเพื่อนๆหิมะเลยนะครับเนี่ย หิมะ เยอะมากๆ บางจุดก็ละลายไปแล้วบางจุดก็ยังสีขาวอยู่นะครับ หิมะตกลงมา เกาะกันสีขาว ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ @wanwan ด้วยนะครับ ยังต้องนั่งรถไฟกันต่อนะครับไปจุดต่อไปนะครับเพื่อนๆดูครับหิมะหิมะหิมะ ก่อนที่จะหมดนะครับยังเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ทุกท่าน แอดวันๆก็เก็บภาพบรรยากาศงามๆครับมาฝาก กับบรรยากาศประเทศญี่ปุ่นนะครับ กับหิมะสวยๆ
There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me.
วันนี้จะพาเพื่อนๆไปรับชมดอกไม้งามๆดอกไม้ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับสวยๆนั่งกระเช้าไฟฟ้า ชมบรรยากาศหิมะเมืองยามางาตะ ติดลบนะครับเพื่อนๆยามางาตะประเทศญี่ปุ่นนะครับนั่งกระเช้า ขึ้นภูเขานะครับเพื่อนๆ มองลงไป กับบรรยากาศที่สวยงาม สีขาวเลยนะครับเพื่อนๆภูเขา โอ้โหเป็นน้ำแข็งทั้งเมืองนะครับเพื่อนๆตอนนี้ติดลบอยู่9เสียงลมนะครับ บรรยากาศน่ามาเที่ยวครับเพื่อนๆ ประเทศญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ น่ามาเล่นเจ็ตสกี ใส่รองเท้าก็ต้องให้มันเกาะนะครับเพื่อนๆให้มันเกาะดิน เสร็จแล้วเราก็มานั่งรถลงเขานะครับชมวิวชมบรรยากาศไปครับเพื่อนๆเก็บภาพได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นรถลงเขาครับเพื่อนๆรถนำเที่ยวนะครับ จุดต่อไปครับเพื่อนๆเราจะพาท่านไปชม ดอกซากุระ ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนั่งรถลงเขาไปก่อน เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย อยากวันๆก็จะได้สรรหาคลิปสวยๆปังๆเอามาฝากทุกท่าน ดูหิมะกันแล้วกันครับเพื่อนๆยังขาวอยู่นะครับ ยังขาวโพลนดูทางลงครับเพื่อนๆ ทางโค้งเยอะมาก แต่มองในกล้องอาจจะไม่หวาดเสียวเท่าไหร่นะครับถ้าไปนั่งอยู่ด้านหน้ารถบัส จะรู้ว่า ทางเขาโค้งมากครับเพื่อนๆ คนขับก็ขับโดยความระมัดระวัง ขับขี่ปลอดภัย เป็นยังไงจ้าดอกไม้งามๆซากุระบานแล้วครับ สวยๆงามๆครับเพื่อนๆ ทุกต้นเลยนะครับดอกบานสะพรั่ง มีแม่น้ำด้วยนะครับ แม่น้ำ สวยๆกับบรรยากาศ สีชมพูอารามงามตาครับเพื่อนๆแม่น้ำน้ำก็ไหลปลูกอยู่ ด้านบนนะครับเป็นทางเดิน ดูครับเพื่อนๆสวยงามขนาดไหน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ